เคค่ะ ตอนนี้ก็จะสักเป็นตัวเว้าเอ็มตรงนี้ค่ะ ด้านหน้ากรอบหน้า ซึ่งลายตรงที่เจี๊ยบลงไปตรงนี้คือเป็นงาน SMP แต่ว่าช่างเจี๊ยบลืมถ่ายก่อนทำได้ไปนิดนึง แล้วก็อันนี้เป็นตัวเลือกให้ลูกค้านะคะ ซึ่งพี่ลูกค้าอยากอาจจะเอาเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยนึง แต่ช่างเจี๊ยบยังไม่ทำให้จนกว่าจะทำตรงช่วงกรอบหน้าด้านนี้ค่ะ ระหว่างลึกตรงนี้เสร็จ แล้วให้พี่ลูกค้าดูอีกทีว่าถ้าเกิดว่าอยากให้เพิ่ม หรือว่าอยากเอาเท่ากรอบในตอนแรกก็แล้วแต่พี่ลูกค้าเลือกอีกทีหนึ่งเดี๋ยวช่างเจี๊ยบจะทำตรงช่วงนี้ให้เสร็จแล้วมาดูกันนะคะว่าความเปลี่ยนแปลงก็คือจะเห็นเป็นผมหนาขึ้นทันทีนะคะ โอเคขอบคุณค่ะ
นี่ค่ะ ถ้าหนูถ่ายเป็นวิดีโอก็คือเห็นเหมือนตอผมด้านล่างแบบว่าเข้มขึ้นสุดปกติพี่ก็จะปัดผมมาทางนี้ใช่ไหมคะ อ่าข้างนี้ก็ช่วยปิดไปแล้วก็จากด้านบนก็คือเห็นแน่นขึ้นแบบนี้นะคะพี่ไม่เกินไหลแล้วก็ส่วนแสงทั่วๆไปก็คือปล่อยเขาเลย ก็คือเป็นแสงของร้านช่างเจี๊ยบเองนะคะ มองไปถึงด้านหลังก็คือคมเดี๋ยวช่างเจี๊ยบไปถ่ายด้านหลังให้ดูอีกทีนะคะ